เอาละครับสวัสดีผู้ชมนะครับผม vatanabe กลับมาอีกครั้งในนิยายวายเรื่องกรงกังสดาลโดยคุณนักเขียน somethingblue ตอนที่ 18 นะครับถ้าใครสนใจ E-Book ของนิยายเรื่องนี้ก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับไปอุดหนุนคุณนักเขียนกันเยอะๆนะเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนั้นไปฟังกันเลยครับ ตอนที่ 18 คลื่นระลอกแรก สีฟ้าสดใสมองแล้วสบายตาถูกสะบัดลงบนผืนผ้าใบจนทั่ว ก็จะตามด้วยสีน้ำเงินฉาบทับครึ่งหนึ่งของเฟรมที่วางบนโต๊ะอาหาร ถ้าให้เดาจากที่เห็นที่ปกคิดว่ากังสดาลกำลังวาดมหาสมุทรที่ตัดกับผืนฟ้า มองแล้วสดใสสบายตาอย่างบอกไม่ถูก ทั้งที่ปกติแล้วกังสดาลชอบวาดรูป portrait ซะเป็นส่วนใหญ่แต่พอหันมาวาดรูป landscape ก็ดูสวยแปลกตาไปอีกแบบ ทีแรกนึกว่าจะให้ผมเป็นแบบ คนพูดทำหน้าตายยกกาแฟขึ้นจิบรอดูปฏิกิริยาที่ตัวเองคาดหวัง ผ่านมาหลายวันกังสดาลไม่มีอาการซึมเศร้าหรือฟูมฟายให้เห็นเลยพวกเขาใช้เวลาร่วมกันจนเหมือนไม่มีอะไรน่าวิตก วันแรกเขาหยุดงานเพราะไม่มั่นใจว่ากังสดาลจะเกิดอาการเครียดขึ้นอีกหรือเปล่า หลังจากนั้นเขาให้แม่บ้านเข้ามาอยู่เป็นเพื่อนกังสดาลแทน ไม่มีอะไรผิดปกติตามที่แม่บ้านรายงาน แต่ถึงอย่างนั้นที่ปกก็ยังไม่วางใจอยู่ดี กังสดาลทำเพียงยิ้มน้อยๆตอบกลับมาก่อนจะแตะพู่กันลงบนสีขาวที่ใช้แทนก้อนเมฆและเกลียวคลื่น ต้องขอบคุณที่ปกที่ช่วยทำให้จิตใจของเขาสงบลงด้วยการซื้ออุปกรณ์วาดรูปให้ สิ่งที่เขาต้องการถูกบันทึกลงในสมองทีละขั้น เพื่อรอให้เวลาที่เหมาะสมมาถึง อาทิตย์หน้าผมต้องไปงานวันเกิดเจ้าสัวพฤกษ์ กังสดาลหยุดมือพลางช้อนตามองที่ปกกลัวว่าเขาจะอยู่คนเดียวไม่ได้ ถึงได้แจงตารางงานให้ฟังเสร็จสรรพ แต่ทุกอย่างกลับตรงกันข้ามกับที่กังสดาลคิด ผมเลยจะชวนกั้งไปเลือกซื้อของขวัญด้วยกัน เลือกของขวัญเหรอ กังสดาลวางพู่กันในมือ ค่อนข้างเซอร์ไพรส์กับประโยคที่ได้ยิน เพราะตั้งแต่ย้ายเข้ามาอยู่ที่เพนท์เฮาส์นี่เป็นครั้งที่สองละมั้งที่ทิปกชวนเขาออกไปข้างนอก ครั้งแรกคือร้านอาหารที่อาคารรีเจนบิลซึ่งก็ล้มเหลวไม่เป็นท่า เลือกของให้ผู้ใหญ่ค่อนข้างยากนะ ผมให้ต้นไม้ท่านทุกปี ปีนี้เลยอยากได้ไอเดียใหม่ๆหน่อย ต้นไม้เนี่ยนะ บอนไซ ราคาแพงเอาเรื่องเลย และทำไมไม่ซื้อเหมือนเดิม ที่ปกเอื้อมมาลูบหลังมือคนตรงข้ามก่อนจะตอบตรงไปตรงมาจนน่าตลก ผมอยากพาก้างไปข้างนอกบ้าง อยู่แต่ในบ้านอุดอู้ใช่ไหม ปกพูดจริงเหรอ ไปเดทกัน ถ้าเป็นกังสดาลเมื่อสัปดาห์ก่อนคงลอยไปกับคำชวนนั้นแล้ว แต่อย่างน้อยการได้ออกไปเปิดหูเปิดตาย่อมดีกว่าอยู่แต่ในห้องแน่อยู่แล้ว คนตัวเล็กพยักหน้ารับก็จะหันกลับไประบายสีต่อ แม้กังสดาลจะไม่ได้แสดงท่าทีตื่นเต้นให้เห็น ทว่ารอยยิ้มที่ยังประทับมุมปากทำให้ทิปกยิ้มตามไปด้วย ค่อยๆเป็นค่อยๆไปสักวันมันต้องดีขึ้น เย็นวันพฤหัสหลังเลิกงานคือเวลานัดเดท กังสดาลแต่งตัวง่ายๆ เขาเลือกเสื้อยืดแขนยาวเข้าคู่กับกางเกงสกินนี่สีตัดกัน แม้จะไม่ใช่เสื้อผ้าที่แฟชั่นจ๋าแต่แม่บ้านยังชมว่าแปลกตาไปกว่าปกติมาก6 โมงตรงกังสดาลยืนรอที่ปกที่หน้าเพนท์เฮาส์และอีกฝ่ายก็มาตรงเวลาโดยไม่ปล่อยให้เขารอนาน วินาทีที่ที่ปกเห็นกังสดาลเขารู้สึกเหมือนย้อนกลับไปเมื่อหลายปีก่อน กังสดาลไม่ได้ใส่ชุดทำงานถึงได้ดูเด็กลงมาก ตั้งแต่ก้าวขึ้นมานั่งบนรถข้างกันหัวใจของที่ปกก็พองคับอกโดยไม่ต้องหาสาเหตุ เขาถอดเสื้อสูทออกพลางปลดเนคไทและพับแขนเสื้อขึ้น อึดอัดเหรอ เปล่า แต่ผมไม่อยากดูเหมือนเสี่ยแก่ๆที่พาเด็กหนุ่มไปเที่ยว กังสดาลหลุดขำออกมายังน่ารัก เขาเอียงคอมองคนที่ทำเรื่องไร้สาระยื่นมือไปช่วยพับแขนเสื้อ ก่อนจะปัดผมที่หวีเสยให้ตกลงมาโปรกหน้าผากอีกฝ่ายเล็กน้อย แค่นี้ก็เหมือนเด็กเพิ่งจบแล้ว ล้อเลียนผมเหรอ เปล่าครับเสี่ย คนโตๆกว่าหรี่ตามองคาดโทษ ถ้าไม่มีประสิทธิ์ขับรถให้เชื่อเธอว่าที่ปกคงจับคนตัวเล็กฟัดให้หลาบจำไปแล้ว เดินทางได้ประมาณครึ่งชั่วโมงพวกเขาก็มาถึง ห้างสรรพสินค้าเปิดใหม่กลางเมืองไม่ว่าตั้งใจหรือไม่ตอนนี้มือของกังสดาลก็ถูกที่ปกประสานไว้ก่อนจะเดินเข้าอาคารพร้อมกัน ที่ปกไม่ได้เดินไปเลือกของขวัญในทันที เขาพากังสดาลไปกินข้าวก่อนเป็นอย่างแรก เลือกอาหารที่คนตัวเล็กชอบรวมถึงของว่างรสหวานที่ทำให้อารมณ์ดี จนกระทั่งถึงตอนเลือกของขวัญให้เจ้าสัวพฤกษ์ กังสดาลถามถึงอายุและนิสัยใจคอของผู้รับเขาพยายามเป็นผู้ช่วยด้วยความจริงใจอย่างสุดความสามารถ กังสดาลเลือกนาฬิกาหรูเรือนหนึ่งที่การออกแบบภูมิฐานเหมาะกับผู้ใหญ่ เจ้าสัวดุผมแน่ๆเลย เขาไม่ค่อยชอบของฟุ่มเฟือย ที่ปกเล่าถึงชายสูงวัยที่เขารู้จัก แต่บอนไซน่าจะราคาพอๆกัน ของขวัญที่เป็นข้อยกเว้น แต่มันต้องใช้เวลาสั่งมาจากต่างประเทศ ปีนี้ยุ่งๆกันเลยไม่ทันได้เตรียมไว้ กังสดาลพยักหน้าเข้าใจดูเหมือนที่ปกจะให้ความเคารพเจ้าสัวพลึกมาก ซึ่งก็ไม่แปลกอะไรถ้าดูจากความสนิทสนมที่เขาและเชอรินมีให้กัน ธุระเสร็จแล้วกังอยากดูหนังไหม ดวงตากลมโตกระพริบสองสามครั้งก่อนจะยิ้มจนตาปิด ถ้าย้อนกลับไปสมัยเรียนมหาวิทยาลัย พวกเขาชอบดูหนังมากพอๆกับการใช้เวลาพลอดรักกันที่บ้าน ที่ปกสามารถเลือกหนังที่ตรงกับความชอบของกังสดาลได้โดยไม่ต้องลังเล คนหน้าดุที่กำลังถือเครื่องดื่มและป๊อปคอร์น ก็ทำให้กังสดาลนึกขำ เมื่อก่อนเขาไม่เคยมองที่ปกในมุมของนักธุรกิจแบบนี้ ต้องขอบคุณความพยายามของอีกฝ่ายที่ฝากความทรงจำดีๆให้จดจำกังสดาลขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนที่หนังจะเริ่มฉาย แม้ว่าที่ปกจะดูลังเลแต่เขาไม่ได้เอ่ยปากห้าม ถ้าแค่เข้าห้องน้ำคนเดียวยังทำไม่ได้ กั้งคงรู้สึกเหมือนถูกกักขังมากกว่าเดิม เขายอมนั่งเฝ้าของอยู่ที่โซน VIP ซึ่งมองเห็นประตูห้องน้ำได้ชัดเจน รีบกลับมาเนอะ ปกอยากดูตัวอย่างหนัง คำพูดคำจาน่ารักแต่ไม่ได้แปลว่าเขาวิตกกังวลน้อยลง ที่ปกคลายมือที่กุมไว้อย่างอ้อยอิง ยอมปล่อยให้กังสดาลเดินแยกไปคนเดียว กังสดาลใช้เวลาทำธุระส่วนตัวไม่นาน เขาแตะน้ำลูบใบหน้าที่แต่งไว้อ่อนๆเล็กน้อยให้สดชื่นขึ้น ที่คิดว่าการมากับที่ปกไม่จำเป็นต้องฝืนใจกลับทำให้เหนื่อยกว่าที่คิด การซ่อนความทรมานที่ต้องทำตัวเป็นคนหน้าไม่อาย เดินควงคนที่มีเจ้าของโดยไม่สนใจความถูกต้องเป็นเรื่องยากจริงๆ ทุกครั้งที่มีคนมองมา กังสดาลไม่รู้เลยว่าปากที่ขยับเป็นเพราะชื่นชมหรือสาปแช่ง บางทีอาจมีคนที่รู้จักที่ปกในฐานะคนรักของเชอรินเดินปะปนอยู่ในฝูงชนก็ได้ แต่เขากลับต้องฝืนยิ้มเพื่อให้อีกฝ่ายวางใจ กังสดาลซับหยดน้ำตาบนหน้าพร้อมกับสูดลมหายใจเข้าปอดช้าๆ ทว่าเงาสะท้อนบนกระจกทำให้เขาเห็นใบหน้าของใครบางคนที่คุ้นเคย ลลิต ชายหนุ่มวัยเดียวกันเบิกตากว้าง เดินตรงเข้ามาคว้ามือของกังสดาลไว้ด้วยความดีใจ
กังสดาลฉันเป็นห่วงแกแทบแย่
ลลิตเป็นอดีตหุ้นส่วนที่แกลเลอรี่ ก่อนจะแต่งงานไปอยู่กับสามีที่กรุงสต็อกโฮล์ม พวกเขาสวมกอดกันแน่นด้วยความคิดถึงลลิตดูโตขึ้น แม้แต่รูปร่างก็ดูมีน้ำมีนวลกว่าสมัยที่ยังร่วมงานกัน
ถ้ากลับมาฉันว่าจะตรงไปหาแกที่แกลเลอรี่เลย แต่ได้ข่าวเรื่องลุงของแกก่อนถึงได้รู้ว่าแกขายแกลเลอรี่ไปแล้ว มือถือเครื่องเก่าก็พังหาเบอร์แกไม่ได้ ลำบากมากไหมเนี่ยกั้ง
กังสดาลกระพริบตาถี่ห้ามไม่ให้น้ำตาไหล เขาลูบหลังมือเพื่อนสนิทแรงๆก่อนจะยืนยันว่าตัวเองยังสบายดี ฉันไม่ได้เกี่ยวอะไรด้วยก็เลยไม่ลำบากเท่าไหร่นะ ก็แค่กลายเป็นคนตัวเปล่าไม่เหลือสมบัติสักชิ้นแค่นั้นเอง
ยังจะมาพูดเล่นอีกนะ
ลลิตตีหลังมือเพื่อนดู
แล้วตอนนี้แกอยู่ที่ไหนทำอะไรอยู่ ไม่คิดเลยว่าจะมาเจอแกที่นี่อะ
เพิ่งออกจากงานนะ ว่าจะอยู่เฉยๆสักพักก่อนหางานใหม่ แกล่ะ เป็นไงบ้าง สามีดูแลดีหรือเปล่า
เขาเสียแล้ว
อะไรนะ กังสดาลยืนตัวชากับสิ่งที่ได้ยิน
ฉันโอเคแล้วนะ แกไม่ต้องทำหน้าเหมือนจะตายตามผัวฉันได้มะ
เกิดอะไรขึ้น
หลังแต่งงานตรวจเจอเซลล์มะเร็งในเม็ดเลือดขาว ตอนนี้เขาไปสบายแล้ว เหลือแต่ฉันกับลูก เลยตัดสินใจกลับมาอยู่บ้านเราดีกว่า ลูกเหรอ1 ขวบพอดิบพอดี แต่ตอนนี้อยู่กับคุณตาที่ร้านอาหาร อยากเจอหลานไหม มาคนเดียวหรือเปล่าจะได้ชวนกินข้าวด้วยเลย
กังสดาลถอนหายใจเบาๆชีวิตคนเราเอาแน่เอานอนไม่ได้เลย ไม่ได้เจอลลิตแค่2 ปีแต่เพื่อนของเขากลับผ่านอะไรตั้งมากมาย แต่เป็นลลิตที่ยิ้มพลางลูบแขนปลอบกังสดาลซะเอง
ไม่ต้องสงสารฉันเลยนะ ฉันกับโจนัสจูบกันยันนาทีสุดท้ายเลย ไม่มีอะไรต้องเสียใจเลยเว้ย
น่าอิจฉาที่ลลิตมองโลกในแง่ดีได้มากขนาดนี้
ตกลงแกมาคนเดียวไหมเนี่ย
ฉันมากับที่ปก
ฮะ ที่ปกแฟนเก่าแกนั่นเหรอ
ลลิตพอรู้จักที่ปกอยู่บ้างนักศึกษาเกียรตินิยมที่เอาแต่เรียนกับคลั่งรัก พวกเขาเคยพบกันอยู่ 2-3 ครั้ง แต่ไม่ได้สนิทถึงขนาดเรียกว่าเพื่อนได้ แต่ตอนที่ลงทุนเปิดแกลเลอรี่กังสดาลบอกว่าเลิกกันไปแล้วนี่
คืนดีกันแล้วเหรอ ตอนไหน เมื่อไหร่ ตอนฉันไปเมืองนอกอะนะ
ถามแบบนี้ตอบไม่ทันหรอก หนังจะเข้าแล้วด้วย
งั้นเอาเบอร์มาเลย เดี๋ยวฉันโทรหา
แกเอาเบอร์มาดีกว่าฉันจะโทรหาเองลลิตรีบกดเบอร์โทรศัพท์ของตัวเองให้กังสดาลโดยไม่ฉุกคิดถึงเหตุผลอะไรให้ยุ่งยาก เพื่อนรักกอดกันอีกครั้งก่อนที่จะแยกกันไปคนละทางลลิตเหลียวมองกังสดาลอีกครั้ง เพิ่งสังเกตเห็นว่าเพื่อนรีบเดินไปโดยไม่หันกลับมามองเขาเลย จนกระทั่งร่างสูงของคนที่นั่งรออยู่ลุกขึ้นยืนพร้อมกับส่งมือให้กังสดาล เขาถึงได้เห็นหน้าที่ปกชัดๆอีกครั้ง
รอกั้งนานไหมปก
ไม่เป็นไร ไปครับ กังสดาลจับมือที่ส่งให้ พยายามควบคุมตัวเองไม่ให้สั่นแต่ดูเหมือนเขาจะยังทำได้ไม่ดีพอ คุณมือเย็นจังเลย คนตัวเล็กช้อนตามองก็จะหลุดตามองพื้น
งั้นปกช่วยจับมือกั้งไว้ได้ไหม แค่นั้นกั้งก็ไม่หนาวแล้ว
แต่ไม่ว่าที่ปกจะกุมมือนั้นไว้นานแค่ไหนในใจของกังสดาลก็ไม่ได้อบอุ่น ในใจของกังสดาลก็ไม่ได้รู้สึกอบอุ่นขึ้นแม้แต่นิดเดียว เอาเลยก็จบไปแล้วสำหรับตอนที่ 18 นะครับ เอาจริงนะตอนที่ลลิตโผล่มาตอนแรกอะ มันมีชื่อลลิตแล้วก็คือหมายตกใจอะ <laughs> อ่านคำแรกนี่ตาผ่านแวบเดียวนี่สลิดในใจคิดกั้งโดนอีกแล้วเหรอวะอ๋อไม่ใช่ตูอ่านผิดนะโอเค <laughs> มองลอลิงเป็นสอเสือหูตาไปหมดละแต่สภาพจิตใจน้องนี่ก็คือแบบนะ เฮ้ย ฝากเป็นกำลังใจให้กั้งด้วยนะครับแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้คุณนักเขียน somethingblue ด้วยนะครับเข้าไปคอมเมนต์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คุณนักเขียนกันด้วยนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนะถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ vatanabe ด้วยนะครับฝากติดตามตอนต่อไปด้วยนะ สวัสดีครับผม vatanabe ซักผ้ายัง
ยัง
กินข้าวยัง
ยัง
อาบน้ำยัง
ยัง
จะนอนยัง
ยัง
ดูคลิปยัง
ยัง
กดไลค์ยัง
ยัง
กด sub ยัง
ยัง
กดดิ่งยัง
ยัง
จะกดยัง
ยัง
ไม่ต้องกด